สวัสดีนะคะ สวัสดี
อ่ะ
ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
เป็นรางวัลใหญ่นะครับแต่
เรานะคะช่องน้องแอนรถถังนะคะ
รางวัลน้อยๆก่อน อ่าเลขสามตัวสามตัวหมายถึงรางวัลใหญ่นะครับนี่หกตัวนะครับ
วันนี้นะคะก็ อยู่ที่นะคะ วัดป่าอาเจียงนะคะ ทุกท่านค่ะ
<laughs> บุญใหญ่ช้างใหญ่ก็เช่นเดียวกันอธิษฐานรางวัลใหญ่ครับเชิญนะครับบูชาเสร็จแล้วมาตักบาตรด้านนี้นะครับท่านใดจะให้รางวัลช้างก่อนที่ช้างจะไปทานผลไม้ช้างจะได้อารมณ์ดีอิ่มแล้วเราจะได้แห่
ก็ บาตรนะคะทานกฐิน ที่ ป่าอาเจียงค่ะ
ครับตอนนี้ชื่อพัง
น้องพลอย
ฟ้าใสครับพังฟ้าใสนะครับรออยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้
แม่ของน้องขวัญนะคะ อยู่ทางด้านนี้นะคะ
เมตตานะครับช้างน้อยนะครับน่ารักให้อาหารให้รางวัลได้เลยครับตอนนี้ครับใครมีแบงค์สิบแบงค์ยี่แล้วก็ช้างครับทั้งทุกเชือกนะครับตรงนี้นะ ทั้งใส่บาตรทั้งมอบ
กำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์
ค่าอาหารให้ช้างนะครับ เป็นของขวัญ อ่าก็เรียกว่าติ๊บนั่นแหละครับถ้าพูดง่ายๆนะมาลัยเป็นของนักร้อง ทองเป็นของนักมวยแบงค์สวยๆเป็นรางวัลให้ช้างควานช้างนะครับ ที่ไม่มีก็จะนี่แหละครับ เห็นรถผลไม้ผ่าน ขายของผ่านก็อยากจะซื้อแต่ว่าตังค์ไม่มีนะครับเราก็อาศัยวันนี้อาศัยบุญวันนี้แหละ คนมีความสุขช้างก็มีความสุขคนอิ่มช้างก็อิ่มได้บุญคนได้บุญช้างก็ได้บุญนะครับ เชิญนะครับใส่บาตรเสร็จแล้วจะให้พิธีเลี้ยงช้างตรงนี้ก่อนตรงร่มใกล้ๆนี้ ก่อนที่ทุกท่านนะครับจะได้แห่ ครับนี่วันนี้ซุปเปอร์สตาร์บัวขาวบัญชาเมฆนะครับ อ่านี่แหละครับนี่มา เป็นพระเอกในงานเลยครับช่วงนี้ ใครยังไม่เคยเห็นนี่ ครับพ่อหมอมอบ เกาะเงินเกาะทองให้ ครับคุณบัวขาวบัญชาเมฆ อ่านี่แหละ ครับแล้วก็หลวงพ่อหาน ครับเจ้าอาวาสวัดป่าอาเจียงนี่ ได้เสกกระหม่อมจอมขวัญเคาะกระหม่อมจอมขวัญให้นะครับ นะ กับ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 
อ๋อ
โดยเฉพาะพ่อหมอครูหมอ ที่จะมาศิษย์ประสาทวิชาอาคม นี่แหละครับบัวขาวแล้วก็พี่น้องที่มาในงาน ครับหมดหรือยังจะใส่บาตรหรือเหลือใครยังไม่รีบมาเลยนะครับใครยังไม่ได้ใส่บาตร ยังไม่ได้ใส่บาตรกับช้างมอบให้ช้างใส่บาตร
น้องวันดีคนสวยนะคะวันนี้ใส่ชุดสวยมากเลย
ครับต้องรีบมาครับต้องรีบมา ครับขอบคุณโรงทานอาหารโรงครัวนะครับด้านทิศตะวันตกนี่โอ้ย เชลไม่ นะครับ อ่าแล้วก็เจ้าของ เอฟ ซี ทุกคณะ YouTube ทุกช่องนะครับ ครับตะกร้ารับรับของจากหลวงพ่อด้วยครับตะกร้ารับสังฆทาน ตะกร้าใกล้ๆนี่ก็มาได้ครับตรงนี้ ครับขอที่หนะครับตะกร้ามารับเครื่องใส่บาตร ยกมาวางไว้ใกล้ๆนี้ก่อน ครับตามศรัทธาตามศรัทธาครับทำหลายหนได้ครับทำเผื่อพี่เผื่อน้อง เผื่อพวกเผื่อเพื่อนเผื่อพ้องที่ไม่ได้มานะครับ ถ่ายจารึกบันทึกภาพให้รางวัลช้าง ใครมีแบงค์บ้างครับมาทางนี้หน่อยผมจะวันให้ช้างหน่อยให้มอบเองนะครับ ใครมีแบงค์ยี่แบงค์ร้อยมาเลยครับอย่าไปหาเศษตังค์นะครับทำบุญ <laughs> เวลาไปรับอานิสงส์มันจะได้แต่ของเศษเขาเดนเขาต้องถือว่ายอดตังค์ยอดเงิน ครับนี่เจ้าของพลายทองใบนะครับคุณพ่อ ดังแท้ๆไหม เออนั่นแหละเออเดี๋ยวออกส่อง YouTube เออ ครับ <laughs> ได้ไหม
พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
วันนี้จูจ้ากับพูดวันนี้อ่ะ
ช่วงนี้นะครับเรากิจกรรมในเรื่องการเส้นบวงสรวงก็สบเสร็จสิ้นแล้วทีนี้ก็จะเปิดโอกาสให้พี่น้องครับร่วมบุญร่วมกุศลนะครับวันนี้เรามางานกฐิน เอกฐินมีอะไรกฐินก็มีเพียงผ้าไตรนะครับอันนั้นคือองค์เขาเรียกว่ากฐินนะครับถวายผ้าไตรกฐินฉะนั้นพี่น้องครับช่วงนี้ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกคนครับบูชาผ้าไตรตามกำลังจิตศรัทธานะครับมากฐินช้างขึ้นช้างแห่รอบบริเวณศาลาเอราวัณนะครับ นะครับมา ที่มา มา มากฐินช้างโอ้อยากจะนั่งช้าง นั่งช้าง บูชาผ้าไตรอธิษฐานจิตรอบศาลาเอราวัณนะครับก็บู บูชาได้ครับทางวัดเราเปิดเปิดแล้วให้แล้วครับเปิดให้ท่านพี่น้องบูชาได้ที่กองอำนวยการตามกำลังจิตศรัทธานะครับนี่คือนโยบายของวัดป่าเจียงเราจะไม่มีการตั้งราคาบุญเพราะบุญนั้นเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากใจที่มีคำว่าศรัทธาเป็นที่ตั้งนะครับฉะนั้นก็วัดป่าเจียงจึงให้เกียรติทุกคนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีมีกระตังหรือว่าเป็น ผู้ที่ไม่มีกระตังก็แล้วแต่แต่อยากจะสะสมบุญบารมีนะครับบาทสองบาทสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบแล้วแต่จิตศรัทธาของท่านนะครับเพราะหลวงพ่อเองท่านเองก็อาศัยด้วยบุญบารมีของผู้ที่มีจิตศรัทธา สร้างวัดสร้างวาขึ้นมานะครับท่านเองไม่ได้มีเจาะจงไม่มีเจ้าภาพอุปถัมภ์ครับท่านไม่มี เอฟ ซี หรอกมีแต่พี่น้องนี่แหละทุกคนที่เดินทางมาพบบุญเห็นบุญก็ทำบุญตามกำลังจิตศรัทธาก็แล้วกันเนาะโดยมีช้างเป็นสัตว์นำบุญนะครับโดยมีช้างเป็นสัตว์นำบุญ ช้างเป็นเอกลักษณ์ของพระพุทธศาสนาของเรานะครับเป็นพระเอกนะครับพูดง่ายว่าเป็นพระเอกในงานทุกงานที่วัดป่าเจียงได้จัดนะครับท่านพี่น้องครับเรียนเชิญครับใครอยากนั่งช้างติดต่อขึ้นไปที่นู่นเลยครับไปนั่งช้างโอ้มาหมู่บ้านช้างอยากจะนั่งช้างฉันไม่ได้นั่งช้างเหมือนมาไม่ถึงหมู่บ้านช้างนะครับก็ไปนั่งช้างแล้วก็บูชาผ้าไตรตามกำลังจิตศรัทธาที่กองอำนวยการนะครับอ่า แล้วก็เอาไปขึ้นไปอธิษฐานจิตถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปอธิษฐานจิตว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของฉันฉันได้มาที่วัด
เราจะนั่ง
อ่
เจียง
ช้างนะครับด้านทิศตะวันออก
า
ซึ่งพระใจ
บัวบานก็อยู่ทางด้านนี้นะคะ ทุกท่านค่ะ
อย่าลืมเป็นกระบอกเสียงนะครับ
น้องบัวบานสุดหล่อนะคะ อยู่ทางด้านนี้นะคะ
ให้กับ เอาชาวมวย
วันนี้มาในชุดสีขาวนะคะ
ครับชาววัดป่าอาเจียง
หล่อมากๆเลยนะคะ
พี่น้องเจ้าของทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ตากลางบ้านหนองบัวครับ คือเป็นสิ่งที่มีความผูกพันปีนี้น้ำท่วมท่านผู้ใหญ่โอ้ยใจหายหมดเลยถ้าเรามาตอนน้ำท่วมใจหดหู่นะครับ
นู่นนะคะ รถกระถินน้องบัวบานนะคะ
เรียนพ่อช้างแม่ช้างที่เคารพนะครับ แต่ท่านใดที่ จะเริ่มขบวน แห่ มหากฐินจากบ้านหนองบัว นะครับท่านใดที่อยากจะขึ้นช้าง หรือพ่อช้างแม่ช้างเจ้าของช้างทุกเชือกณเวลานี้นะครับเกือบจะเที่ยงตรง แต่ฉะนั้นก็ให้ ควานช้างพ่อช้างแม่ช้างทุกเชือกได้รับแขกเราจะรับอย่างไร
จัน
นะครับเพื่อ งานของเราดู
โอ้มีบริการด้วย บริการซ้ายขวานะคะ
เรียนทุกท่านเลยนะครับ ถ้าท่านนั่งจากตรงนี้ไป นะครับนั่งช้างจากตรงนี้ไป ให้ท่านออกหลังชุมชนหลังหมู่บ้าน
มาอะไรวะ
มันจะมีเงาต้นไม้ริมคลอง แล้วก็ไปลงที่สุดหมู่บ้าน มันจะไม่สวนทางกัน นะครับ เมื่อเรารับ แขกผู้มีเกียรติขึ้นนั่งช้าง เพื่อจะนำขบวนแห่มหากฐินผ้าไตร ต่างๆมาให้ท่าน ที่ขึ้นช้างจากบริเวณวัดป่าอาเจียงลงไป ให้ออกซ้ายมือพ้นวัดมันจะมีถนนซ้ายมือ นะครับเพื่อจะไม่ให้สวนทางกัน ครับฝาก ควานช้าง หมอช้างทุกคนด้วยนะครับ ให้รับทราบว่า ถ้าท่านรับแขกจากบริเวณวัด ให้ท่านเดิน พ้นจากวัดตรงกับ นะครับตรงสามแยก หน้าวัดให้ท่านออกซ้ายมือ นะครับเดินบนถนนลูกรัง ไม่ต้องไปลาดยางนะครับไม่ต้องลงไปที่หน้าวัด แล้วก็จะไปออกตรงโรงเรียน โรงเรียนบ้านบัวนะครับจะมีต้นไม้ จะมีน้ำให้ช้างได้หยิบยื่นดื่มกินได้ นะครับฝาก
อ่าเดี๋ยว
พ่อช้างทุกคนนะครับควานช้างที่รักทุกคน
พาทุกท่านนะคะมาดูทางด้านนี้บ้างนะคะ ทางนี้เป็นทาง
วันนี้เราอยากจะให้ช้างมีความสุขอยากแขก
ลงทานนะคะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานมีความสุขได้บุญกุศลอันยิ่งใหญ่เหมือน
นะคะของทางด้านนี้นะคะ ลงทานนะคะ
บุญกฐินมหากฐินช้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุด วันนี้ก็ เราจะมีทีมงานจากกระทรวงวัฒนธรรม โดยสำนักอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนำทีมงานมาถ่ายทอด สองก็จะมีสมาคมการท่องเที่ยว นะครับนำภาพดีๆสวยๆงามๆให้ท่านได้ ไปประทับไปเก็บเป็นความรู้สึก
มีผู้นำเป็นหัวหน้า ไปกับการบัญชาให้เกิดผล อันกองทัพบริบูรณ์ด้วยผู้คน ไม่มีตัวขุนพลและจะ ไปสู้กับใครครับ ฝูงช้างเหมือนกันครับมีพญาหลงพญาสาร ควานช้างยังมีหัวหน้าควานช้าง ครับชาวเหมือนกันครับก็จะมีหัวหน้าก็คือผู้ใหญ่บ้าน
ไหน นี่นะเสือที่เขาแจก
ครับ ประกาศประกาศท่านบอกว่าอย่าจะเพิ่งให้ช้างไปเพราะจะเริ่มขบวนไปครึ่ง ครับครับ
ไหนเจ้าบ่เห็นใส่
คืออย่าเพิ่งให้ช้างเคลื่อนเข้าไปกลัวจะร้อนกลัวจะไกล
ไหนเจ้าคือบ่เห็นใส่ ฮะ
เราเราท่านประธานก่อนครับก็จะเคลื่อนขบวน
ฮะ เขาบ่ให้
ครับแขก วี ไอ พี นะครับถ้าจะนะครับ ครับ ที่ที่ถือตั๋วเจ้าหน้าที่ควานช้างถ้าจะขึ้นช้างนี่มาติดต่อตรงนี้จะจัดให้ ครับไอ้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 ถูกใจเลยว่าอยาก ครับ ครับบัวขาวมาทางนี้นะครับคุณบัวขาว เอ่อแล้วก็คณะนะครับคณะท่านสะพานสายใหญ่ๆนะครับ วี ไอ พี คนนี้เขาจัดแต่ วี ไอ พี ส่วนธรรมดาก็มีครับไม่ใช่ว่าอย่างไงดอกบางทีกลัวจะน้อยเหนือต่ำใจกลัวจะต่ำกว่าคนจะจนกว่าใครนะครับ ให้มันได้ใจกันอย่างนี้สิครับ ไอ้มันหูเนี่ยแม้ว่าไผเป็นไผเว้ยไอ้เขาเป็นประธานเงินแสนมาเขา เขาหากีสั่งคนเดียวจะไว้ประจัดให้มันว่าอันนี้ เอายักรถมาด้วย นี่ครับ บางเชือกก็มีชื่ออยู่ด้านข้างครับเช่น บุญคลองเลิศลักษณ์ที่ ที่ผ้าทรงนะครับ นี่แต่งตัวแล้วก็โอ้ยครับ เป็นพญาช้างเลยนะ
โอ้
เป็นช้างคู่บุญคู่บารมีเจ้าของคู่วัดคู่วา ครับไอเตรียมพร้อมใครยังไม่มี ช้างนั่ง ครับตรงนี้ยังเหลืออยู่ไม่กี่เชือกครับต้นกระถินต้นดอกเงินผ้าไตร ครับไอ้ช้าง